ที่ทำการเขตการจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สี่ เที่ยวต้อนรับปีใหม่ ยินดีสอบถาม อันนี้สวัสดีครับไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะ สวัสดีปีใหม่ครับผม โอ้นี่มีที่กางเต็นท์ด้วยดูกันนะ ตรงนี้จะมีกางเต็นท์โอ้สำหรับเจ้าหน้าที่เขาเปล่าวะเนี่ย โอ้ สวัสดีติดต่อ ขออนุญาตติดต่อครับพี่ครับ จะมาประทับอันนี้มีมีประทับได้ไหมหรือว่ายัง
อ๋ออยู่ที่ป้อมเลยครับพี่
อยู่เปมันพัง
ตรงโน้น
พังเหรอ
ดู
พังค่ะพี่
พังครับ
เหรออ๋อไม่มีที่ประทับเอ๊ะมันอยู่ที่ตรงไหนตรงนี้ดูให้ผมหน่อยที่ผมหาไม่เจอ
ไว้
จะประทับได้ไหม <laughs> แล้วแถวนี้มันมีพอที่มีกางเต็นท์ไหมครับพี่
ที่กางเต็นท์มีเขื่อนตะเคอแล้วก็อ่ะแนะนำที่ที่น้ำตกเขาอีโต้ค่ะพี่
เขื่อนตะเคาะ อ๋อตรงนี้ อ๋อที่นี่ไม่มีประทับเนาะ
ไม่มีค่ะพัง
<laughs> ว้า <laughs> โอเคครับจะได้มา
ยังไม่ได้ทำใหม่ ไว้พี่ขึ้นเขาใหญ่ก็ได้ค่ะไปประทับเขา
แล้วตรงน้ำตกตรงนี้เล่นได้ไหม
ข้างในเราเนี่ยเหรอคะเล่นได้ค่ะแต่ว่าน้ำจะน้อยมากนะคะ
ครับ น้ำน้อย แล้วอาบน้ำตรงไหนกันนะ
อาบน้ำที่เนี่ยค่ะห้องน้ำข้างในก็มีห้องน้ำไว้รับรอง
อ๋อ แต่ตรง ตรงนู้นอ่าที่บอกว่ากางเต็นท์ได้คือตรงไหนที่พี่บอก
เขื่อนตะเคอค่ะแต่ว่าตรงนั้นมันเป็น
เขื่อนตะเคาะ
มันไม่ค่อยมีมันไม่มีคนดูแลนะคะ
ไม่มีคนดูแลแต่ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าจะ ตรงนี้ไม่ได้เปิดให้รับไม่รับกางเต็นท์ค่ะ
อ๋อ
อีกที่หนึ่งก็
ก็ต้องไปหาที่พักเองใช่ไหม
น้ำตกเขาอีโต้ค่ะ
เขาอีโต้
ค่ะ
อ๋อนั่นคือกางเต็นท์ได้
ใช่ค่ะ
ออกไปตรงนี้เราไปเลี้ยวตรงไหนเขาอีโต้นี่
อ่าพี่มาเส้นไหนคะ
ผมก็มาตามถนนนี่แหละเข้ามาข้างเนี้ย
อ่าไฟแดงจันทคามใช่ไหมคะพี่ออกไปไฟแดงจันทคามแล้วพี่ก็เลี้ยวขวา
เส้นนี้ อ่าจันทคาม เลี้ยวขวา
ค่ะก่อนจะถึงวงเวียนนะอ่าทางขึ้นเขาใหญ่ค่ะมันจะมีบอกว่าอ่าน้ำตกเขาอีโต้
อ๋อ โอเคครับแล้วแถวนี้พอรู้ไหมว่ามีวัดที่ไหนก็สวดมนต์ข้ามปี พอรู้ไหมครับ
มีที่กระบินมั้งคะ
กบินแถวๆนี่เราไม่มีใช่ไหมใกล้ๆนี่ไม่มีใช่ไหม
ที่นี่หนูไม่มีอะค่ะโอ้ที่มีวัดบูฝ้าย
ต้องไป
มีวัดบูฝ้ายค่ะ
วัดหูฝ้าย
บูฝ้าย
บูฝ้าย
ค่ะ
ก็คือแบบอยู่ในแถวนี้ใช่ไหมในเขตนี้
ใช่ค่ะใช่
ชื่อวัดบูฝ้าย
ค่ะ
วัดบูฝ้ายเดี๋ยวจะลองไปดูเพราะจะอาจอาจจะหาแถวพักแถวนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
วัดบูฝ้ายนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีปีใหม่นะครับผมครับผมครับผมครับก็สอบถามเจ้าหน้าที่เขาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าที่ประทับเสียนะครับเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเช่นกันค่ะ
คือที่ประทับเสีย แต่ว่าเขาจะไม่มีที่กางเต็นท์ ไม่มีที่กางเต็นท์แต่ว่าตรงวัดบูฝ้ายจะมีที่สวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปี อันนี้ก็เป็นกลุ่มดอกไม้ก็ดูสวยงามอยู่นะครับ ดูสวยงาม คนเขาก็มาเล่นเยอะอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเล่นน้ำกัน มาเล่นน้ำแล้วก็มาอันนี้กันพวกวัยรุ่น พวกวัยรุ่นก็ก็มากัน ตรงนู้นก็คือเดินเดินเข้าไปเล่นน้ำแล้วก็มาเล่นมาอาบน้ำตรงนี้ ข้างในนะฮะ ตอนที่เรานะ วัดปุยฝ้าย ครับผมตรงประกาศอุทยานเขาใหญ่